ตลาด อี วี เติบโตต่อเนื่อง บนท้องถนนก็เริ่มเห็นรถ อี วี มากขึ้น จากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในสายงานยานยนต์มากว่า ยี่สิบสี่ ปี เรียนหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ DPU ระหว่าง สี่ ปีสร้างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบคันนี้ได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โสพลโพขาวนะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ผมเริ่มทำงานในตำแหน่งช่างเทคนิค วิศวกรภาคสนาม วิศวกรเทคนิค ผู้จัดการฝ่ายเทคนิค บริษัทรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ยุโรปและอเมริกามากว่า ยี่สิบสี่ ปี และส่วนตัวผมชอบมอเตอร์ไซค์ ผมชอบการแต่งรถ ชอบการทำ custom และสร้างมอเตอร์ไซค์เป็นงานอดิเรกครับ ครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผมเคยสร้างขึ้นมาเนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายแบบ แล้วก็แต่ละแบบแต่ละรุ่นเรียกได้ว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก อย่างคันแรก Space Samurai เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแนว futuristic เหมือนกันนะครับ คันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศที่ หนึ่ง ประเภท Electric Bike งาน Bangkok Motorbike Festival สองพันยี่สิบสอง สำหรับ Neo ห้าสิบ เป็นแนว Retro Futuristic ได้รับรางวัล Guest Pick ในงาน Bangkok Hot Rod Custom Show ปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ Bangkok Disorder นะครับเป็นแนว Cyberpunk ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ยอดวิวใน TikTok และ Facebook ก็เกินล้านวิวครับ สำหรับ เอส พี วัน Classic เป็นมินิไบค์ไฟฟ้ารูปทรงคลาสสิก เคยได้รับเชิญไปออกรายการแบไต๋ครับ สำหรับ Cyberbug คันที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตัวต้นแบบแนว futuristic ครับ ผมชอบมอเตอร์ไซค์รถยนต์ชิ้นส่วนกลไกมาตั้งแต่ช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นนะครับ ผมจึงเริ่มเรียนช่างยนต์ก่อน จากนั้นผมได้ทำงานในบริษัทรถยนต์ และได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรี ผมจบอสบเครื่องกลเกียรตินิยมอันดับสอง จากนั้นผมได้เรียนต่อจนจบปริญญาโท ด้านการจัดการวิศวกรรม แล้วก็ส่วนตัวในงานอดิเรกของผมชอบในการแต่งรถสร้างรถประดิษฐ์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ ผมจึงอยากนำความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศของเราต่อไปครับ จากการที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมยานยนต์ณปัจจุบัน ความต้องการของตลาดงานค่อนข้างสูง และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นักศึกษาที่เรียนด้านเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่และยานยนต์ไฟฟ้า จะมีโอกาสสูงที่จะได้ทำงานในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ระหว่างการเรียน สี่ ปี นักศึกษาสามารถออกแบบและสร้างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย เราเป็นมอเอกชนแห่งเดียวในไทยที่มีวิชาแบตเตอรี่ที่สอนให้นักศึกษาแพ็คแบตตั้งค่าทดสอบและนำไปใช้ในยานยนต์จริง เรามีการสอนระบบควบคุมรถยนต์ ระบบ เอ ไอ และการปรับแต่งเครื่องยนต์ เมื่อเรียนจบสามารถขอใบรับรองความรู้ความชำนาญจากสภาวิศวกรในสาขาวิศวกรรมยานยนต์ได้ มีพันธมิตรกับผู้นำเทคโนโลยีด้าน อี วี ได้ศึกษาดูงานกับบริษัท อี วี ยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนหรือใครมีแผนทำงานที่จีนสามารถลงเรียนวิชาภาษาจีนได้ด้วย ถ้าจบปวส ด้านยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ หรือไฟฟ้าสามารถเรียนจบได้ภายใน สอง ปี นอกจากนี้ยังมีภาคพิเศษเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ สำหรับน้องๆม หก และปวส ที่สนใจด้านวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ สาขานี้เป็นโอกาสที่จะได้พัฒนาทักษะด้านยานยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีอัจฉริยะ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงาน น้องๆจะได้ร่วมสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก ถ้าชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย หลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ สอบถามทางแฟนเพจ Facebook มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ